อย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแท้งดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขา แล้วขวัญเป็นอะไรดี
เราเขา
ใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ
เอา
ดีใจด้วยคุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เตรียมหรือยังเตรียมหรือยัง
ยังเลยค่ะ เห็นพี่ก้องบ่นอยู่แบบอย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแท้ง ค่ะ
เออ
แล้วขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราก็ ในกลุ่มสมบัติเราก็มีเยอะนะทองอ่ะ
<laughs>
ทองก็ราคาแพง
ปลดให้อะ
แต่ก็ดีใจกับเจมส์เนาะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาเพราะว่าก็ตอนนั้นก็กำลังถ่ายเนี่ยแหละแบบจะขอแต่งแล้วนะ
เออ
ขอแต่งแล้วนะ
เออ
นี่มีกำหนดแล้วนะ
เออ
แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน <laughs> เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะ
แรงมาก อ๋อตอนนู้น
เพราะว่าแบบติดแบบติดทุกอันแล้วไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่จนตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อแล้ว
ก็รอหลานเนาะ
อย่างพอตอนนี้
แล้วเบลอะปกติเรียกเจมว่าคุณแม่ไงนี่เบลก็เลยถามเจมว่านี่ต้องเรียกคุณแม่หรือคุณพ่อเจมก็ยังบอกว่าเป็นคุณแม่ต่อไปก็ได้ <laughs> มันชินมาตั้งแต่ปฏิวรดาค่ะเรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> แล้วทำไมไปเรียกเจมส์คุณแม่อ่ะ อ๋อ
อย่างนี้พอเขามีหลานเราต้องเตรียมยังไงบ้างเนิ่นๆ
ต้องเตรียมอะไรอ่ะเบลว่า
เพราะว่าพี่เก๊ก็โดนกดดันเรื่องทองไปแล้ว10 บาท
เราเขา
ใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ
เอา <laughs> เอา
แทนเหรอแป๊บนึงเราเหมารวมเหรอ
ยก
อย่างนั้นเลยเหรอ
เรามาจากใช่ใช่เราอยู่วงการเดียวกัน
ไม่นึกว่าเขามาวนๆเวียนๆในชีวิตเราบอกว่าหลานมาแล้วนะนู่นนี่นั่นต้องมาแบบ
ไม่เขาไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่หรอ เออ
เขาเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่างอยู่ค่ะ
ไม่สื่อนะเขาค่อนข้างดีเลยแหละโอเคเลยไม่กดดันอะไรเลยค่ะ
<laughs> ยกหน้าที่ให้พี่เกไป
ใช่พี่เกดดีใจด้วยคุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
<laughs>